จะไปกรุงเทพฟ้าแฝดหรือเปล่าจ๊ะไปค่ะ อ้าวเต้นเนี่ยเนี่ยยายบอกให้ไปไง ไปไหมห้อง
ไปออกไป
มา สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้วค่ะ
เอ๊ะหยอกป้า เอิญเอาไหนทำอะไรจ๊ะ
มาเอาไว้ให้หนูหน่อย
อ่าย่าย่าทำด้วยกัน
ย่าไปยืนย่าไปยืนไปยืนข้างกัน
ย่าไปยินเปิดเพลงยัง อ่าย่ามา เอาหนึ่งพี่พลอยดูนี่
ไปยืนอยู่ข้างกันสิ
มาทำด้วยกันหน่อย
พี่พลอยมา
อ่ะเร็วเตรียมตัว
อ่า เดี๋ยวเตรียมตัว อ่าเตรียมตัวเอา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ย่าทำไม่เป็น เออ
ย่ายกขาบอกก่อนย่ายกขาขวาขาซ้ายเร็ว
ฮะ
นี่นี่นี่
ไม่เอาค่ะ
เรียกป้ารัตเรียกป้ารัต
ย่าทำไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
มาทำ
ย่าจะหกล้ม
พี่พลอยเรียกป้ารัตมาทำเร็ว
เจ็บปวด
ไม่เอาค่ะ
ตรงนั้นแหละ
ทำหน่อยทำหน่อย อ่ะจึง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 
อันนี้
เอาป้า เอาป้ารัด เอาหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามเอา
เดี๋ยวย่าจะนั่งทำนะ
เราทำไม่เป็น
ดูย่านั่งเราถึงจะได้อึดฮึด
เอาไหมหนึ่งอันหนึ่งสองสาม
ฮึด
เอาเออเก่งจังเลย
ใครเก็บให้อ่ะลูก
แม่นาง
ยายนางเก็บให้เออยายนาง
ยายนางเก็บให้อ่ะตบมือ ตบมือให้ยายนางหน่อยค่ะ
ยายนางเก็บให้
จ้า
เผ็ดหรือเปล่า
โอ้ย
ว้า
เลย
อะไรนะลูก
เอาพี่เก็บไปที่กระเป๋าตรงนู้นน่ะ
อืม
อ๋อกระเป๋าเก็บไว้ตรงนู้น
ไปเก็บไว้กระเป๋าตรงนู้นน่ะ
อ๋อ
ใจใจอ่ะ
ใครเอาไปอ่ะลูก
เฮ้ย
ยายนาง
นี่ไงเจ้าของเป็นผู้เอาเออวันพยาเลย
ฮึ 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 ฮึ
คนนั้นแหละ
เอ้ยเดนนะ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 
หนีไปใส่เลยหนีเลยเออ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 
วาย มึง ย่าบอกเลยย่าทำนะ
เอากอดหน่อยย่ากอดหน่อยย่าจะกลับบ้านแล้วขอกอดหน่อย
นอนหัวตะตื่นค่ะพี่น้อง นอนตื่นเดี๋ยวนี้กอดไปไปไปช่วยหน่อย
กอดหน่อยจ้า โอ้กอดหน่อยย่าจะกลับบ้านแล้ว
ช่วยย่าหน่อยช่วยย่าหน่อย
ไป
ยิ้มใจ
มาป้ากอดหน่อย
ช่วยย่าหน่อยเร็วเร็วเร็ว
มาป้ากอดหน่อยค่ะกอดหน่อยจ้า
เออ
มากอดหน่อย
อุ๊ย เขาหู้ได้เด็กหน่อยเขาหู้เขาหู้เขาเฮ็ดซื่อๆเขาแกล้งย่าเขาแกล้งย่าเฉยๆเอาใหม่เอาใหม่มาเอาใหม่เอาใหม่
แค่ย่ากอดหน่อย แกย่ากอดหน่อย อ่ะพี่พลอยย่ากอดหน่อยย่ากลับบ้านแล้ว
เอาพี่พลอย พี่พลอยย่าก่อนหน่อยเห็นไหม
พี่พลอยย่าไม่ให้กอดเลยเร็วเร็วเร็ว
เอาจะไปไหมนะ
มามามา
หลับตาย่าหลับตายัง เอ้ยไปแล้
เย
ว
้
เก็บไปเลย
เออแดง <laughs> แดง แดง แดงในยาง
อ่ะหลับตาแล้วหลับตาแล้วหลับตาแล้วมาหรือยังนะ
ในยางผ่านกล้องเกาอีแดง
มาให้กอดหรือยังนะ
เออ
ขอป้าปา
เอาใครให้ญาติก่อนหรือยังนะพี่เพชรให้ญาติก่อนหรือยังจ๋า
เสีย สามารถฟัง
กลับบ้านกันเถอะ เรากลับบ้านกันดีกว่า
พักซี่เมื่อก่อนไปหาพี่ฝันเหรอ
พี่ฝนก็เขียนคิ้ว
พี่ขวัญไม่รับสายมัดน่ะ
ไปดูรถใน
ออกไปดูรถ
<laughs> รู้รถไง
อ๋อแม่บอกน้องว่าขวัญมาเดี๋ยวเก็บรถเดี๋ยววังเว้นน่ะ
นอนตื่นขึ้นยังจำได้อยู่
เออ พี่ขวัญไม่ลงรถเลย
ขวัญไม่ลงรถเลย ไปดูจิ
ไม่ ถึงรถ
กลับไปของ
หือไทยโน่นน่ะใครนั่งอยู่โน่นนั่น
อืมจะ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 
แม่
จะเข้า
เอาตาเล่เหรอตาเล่ทำอะไรอยู่โน่นน่ะ เรียกสิ
ไหนเรียกพี่ขวัญด้วยพี่ขวัญอยู่ในรถอ่ะ
ตาเล่ทำอะไรจ๊ะ
เอาใครจะเอาตังค์กับย่าเนี่ย
ตาเล่ดูซีรีส์อ่ะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นคนเก่งคนเก่ง
จะแท้หนูเริ่ม
ย่าตรงนี้สองใบ
มันมีไม่มี
เกิดสิบสองมกราหกหกค่ะหกหกหกเจ็บ
อาจารย์หนูเริ่ม
ใบ
หาหนูล้มเหรอคะ
เอาใบยี่สิบ
โอ้ย เจ็บไหมลูก มาปรับพังโอ้ยน้องเพชรเก่งอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นไร
จะไปไปเยี่ยมพี่ขวัญให้
หนูจะไปเรียกพี่ขวัญให้